ฟังมาถึงตรงนี้ต้องถือว่ายังชื่นใจอยู่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่วิธีการสู้ของคุณกอล์ฟนี่สุดยอดแล้วก็มันยากมากกับการเป็นสตรีมเมอร์การมาเล่นเกมแล้วคนมาดูชื่นใจแค่ไหนไหมตอนนี้
ชื่นใจมากครับผม
นะเป็นพลังที่ร่วมกันนะกับคนในครอบครัว
ใช่ ใช่ครับ
มาถึงตรงนี้ถ้าพูดถึงการปันสุขอยากได้อะไรที่สุด
ก็จะเป็นตู้อบ ข้าวโพดของแม่ครับ
เพราะเป็นห่วงแม่มากนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่มีรายได้ที่เราจะเห็นก็คือคุณแม่ก็คือขายข้าวโพด
ครับ
คุณแม่ตอนนี้ตู้ไออบข้าวโพดป๊อปคอร์นตรงนี้มันเสียหายแค่ไหนแล้วมันใช้ได้แค่ไหนอะ
ก็พยายามซ่อมทำเองใช่
ผมมันต้องซ่อมอยู่ตลอดเลยแล้วก็ซื้อข้าวโพด มาครั้งละเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
กระสอบ
เป็นกระสอบกระสอบมาเนอะ
ใช่
มาดูตู้อบข้าวโพดใหม่ๆมาดูข้าวโพดที่จะมาให้คุณแม่ ปกติซื้อเป็นกระสอบไม่เคยเห็นเยอะเท่ากับเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ใช่ไหมเปิดตู้คอนเทนเนอร์ครับเปิดดูครับ ว่าตู้ป๊อปคอร์น แล้วก็ตัวข้าวโพดเป็นยังไงจากข้างล่างเลยแล้วไม่รู้อะไรเต็มไปหมดเลย อะไรเนี่ยเห็นอะไรบ้างคุณก๊อฟ
ครับ
เนอะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตู้ป๊อปคอร์นใช่ไหม
ครับ
สวยๆใหม่ๆนะคุณแม่ ข้าวโพดต่างๆเนอะข้างล่างนี้ด้วยแล้วมันก็จะมีอันอื่นที่ต้องเสริมมาใช่ไหมคุณแม่มันจะมีอะไรเนยเกลือน้ำตาลใช่ไหมเตรียมไปหมดนะแม้กระทั่งน้ำมันเครื่องปรุงต่างๆแล้วก็น้ำดื่มด้วยใช่ไหม
น้ำตาล ค่ะ
สีเขียวสีแดงสีดำสีอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
เห็นแล้วเป็นไง
ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจมากครับ
อยากบอกอะไรแม่ล่ะ
ก็ อันนี้ก็ทำให้แม่ได้แล้วนะครับก็ได้ช่วยแม่ก็ดีใจมากครับผม
แม่อยากจะบอกอะไรลูก
เก่งที่สุดเลย
นะสั้นๆเนี่ย เก่งที่สุดเลยอ่ะ
ครับ
คุณแม่ว่าลูกค้าจะเยอะไหมคุณตาคุณยายว่าลูกค้าจะเยอะไหม
เยอะค่ะ
ดูวันนี้น่าจะเยอะนะคุณนรันเนาะเตรียมถุงเตรียมแก้วเตรียมหลอดเตรียมอะไรมาเลยดีกว่า มารอลูกค้ามาเลยเหรอมานะรอลูกค้าอย่างเดียว มาเลยนะครับคุณตาคุณยายดีใจไหม
ดีใจมากครับ
ใจมากค่ะ
นะ จะได้ไปขายของนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทุนไม่ต้องแล้วบางทีน้ำขวดนี้ก็เป็นอะไรใส่กระบอกน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เอาถังน้ำแข็งมา ถังใหญ่ๆเผื่อว่ามันจะต้องมีน้ำแข็งไปด้วย อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละนะโอ้โหแต่วางแล้วมันก็สวยดีนะ
ครับ
สวยดีนะแล้วกลับบ้านมันจะไปวางตรงไหนใช่ไหมเอาชั้นมาเผื่อไปวางที่บ้าน นะส่งกำลังใจให้ตัวเองด้วยก่อนเอาไปขายหยิบ ตรงนี้ชั้นบนตรงนี้ชั้นล่างหยิบมาหยิบมา วางเลยแล้วเรียงอยู่ในบ้านเลย
ครับ
ทีนี้ในบ้านใช่ไหมเอาดูแลในบ้านไปด้วยดีกว่าคุณตาคุณยายตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูแลคุณตาคุณยายเหมือนกันนะเอาอุปกรณ์ในบ้านใช่ไหม ในบ้านเตาแก๊ส เผื่อไว้หุงหาอาหารมันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องมีอยู่แล้ว ยกมา ปกติใครทำกับข้าวก็ไม่รู้คุณยายยังทำกับข้าวไหมครับ
ใช่ค่ะยายทำ
นะ อันนี้จะได้ทำสะดวกสะดวกนะมาเป็นเรื่องของเตาแก๊สต่างๆเอาหม้อหุงข้าวมาด้วยดีกว่า หม้อหุงข้าวกาน้ำเครื่องปั่นอย่างเงี้ยใช่ไหม มา จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่างๆเหล่านี้เนาะตู้เย็นสักเครื่องดีกว่า เอาตู้เย็นมา เครื่องใหญ่ๆให้มีแต่สิ่งดีๆ
อืม
เห็นแล้วเป็นไง หนู อันนี้ก็เป็นของครอบครัว
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่มาเพราะคุณกอล์ฟนะ
ครับ
แล้วก็ส่งกลับไป ให้คุณแม่คุณแม่ยิ้มใหญ่แล้ว
ครับ
เนอะ เอาให้ครบเลยตู้เย็นมาใช่ไหมเอาตู้กับข้าวมา มีตู้กับข้าวแต่ว่ามีกินอยู่เรื่อยๆเอาตู้กับข้าวมา เอาวางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวคุณแม่คุณยายจะทำกับข้าวอะไรก็ว่ากันไป ใครเป็นคนซักผ้าในบ้านนะคุณยายซักผ้าไหม
ค่ะ
มีเครื่องซักผ้าปะ
ซัก
มีใช่ไหม
มันเก่า
เอาไปเพิ่ม เอาเครื่องซักผ้ามาเอาใหญ่ๆเอาสิ่งอำนวยความสะดวกมาให้บ้านนี้จะได้มีพลัง นี่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น15 โลเลยนะคุณแม่คุณยายตอนนี้ก็มาเรื่องของรายได้คุณแม่ได้แล้วความเป็นอยู่ที่บ้านได้แล้ว
ครับผม
ติดใจเรื่องคุณก๊อฟอยู่เนี่ยโต๊ะตะกี้มันก็ยังขยับไม่ได้ใช่ไหมเพราะผมก็ไม่รู้อะไรคือความสูง
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมมันก็จะปรับไม่ได้เอาโต๊ะมาให้ตัวหนึ่งปรับด้วยไฟฟ้าไปปรับเอาเองเลยมา นี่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 คืออะไรมาคุณก๊อฟขยับมานี่นี่เห็นไหม มันขยับขึ้นมาได้ อ๋อ ขึ้นลงได้นะเออโกรเทรน นะสวยสดงดงาม
ครับผม
จะปรับยังไงขึ้นลงยังไงได้หมดเลยนะโต๊ะปรับระดับไฟฟ้า นะเออโกรเทรนเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ดีไหม
ดีครับ
อ้าวนรันว่าไง
ดีครับดีมากๆใช่ครับ
ว่าไงเขาจะไม่รู้จะคุมยังไงใช่ไหม
ครับ
บางทีเมื่อยนะคุณตาคุณยายคุณแม่
ครับครับ
เมื่อมันเงี้ยอันนี้จะคล่องขึ้นไหม
น่าจะคล่องกว่า
โอ้โหแล้วเออโกรเทนนี่ไม่ธรรมดานะ รู้ไหมตัวนี้เท่าไหร่
ครับ
หลักอะไรรู้ไหมคุณแม่
อืม
15,000โอ้โห ต้องให้เขา นะต้องให้เขาเมื่อตะกี้นี้ก็ทำฟังนรันว่าทุกอย่างมันก็ ทรุดโทรมไปหมดแล้วนะ
ครับ
นะหูฟังใหม่ๆหูฟังไร้สาย
เนี่ย
แล้วก็เอาเก้าอี้สตรีมเมอร์มาให้ด้วยมันจะได้เป็นมืออาชีพนะดูอยู่ใกล้ๆตรงนี้ เอาอยู่ใกล้ๆเลยขยับไปตรงไหนเห็นไหมมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมหูฟังและเก้าอี้ gaming นะฮะจาก I have CPU ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์เราคือเพื่อนกันเพราะเราคือ I have CPU จากนี้ไปจะพัฒนาไปถึงไหนบอกแฟนๆสิ
ก็เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงเราก็เลยเลือกที่จะทำวันนี้ให้ดีแล้วทำวันข้างหน้าให้ดียิ่งขึ้นยิ่งกว่านี้ครับ
นะก็จะพัฒนาแล้วก็จะทำอะไรต่างๆไปด้วยใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนตะกี้เห็นมีกรีนด้วยใช่ไหมฉากกรีนต่างๆใช่ไหมจัดไปให้ครบเลยดีกว่าเอาฉากมาด้วย มันมืออาชีพมันต้องเป็นแบบนี้ ใช่ไหมมันจะปรับเปิดอะไรได้หมดนะสวยสดงดงามใช่ไหม
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคือมืออาชีพนะแล้วก็พัฒนามาได้ทั้งหมดคุณก๊อฟมองไปทั้งหมดสิ เนาะ
ครับผม
ไม่น้อยเนาะ
ครับผมไม่น้อยเลยครับ
นะคุณแม่ชื่นใจนะคุณตาคุณยาย
ครับ
นะลันนะทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้รู้ไหมเท่าไหร่
ครับ
130,000นะครับ มอบให้กอล์ฟ
ขอบคุณ
นะทั้งหมดทั้งมวลนี้
ครับผม
คุณตาคุณยายห่วงใครอีกไหมห่วงแม่ปลาไหมห่วงลูกสาวไหม
โห ห่วง
แล้วเขาเอาห่วงเหรอห่วงว่าอะไรล่ะ เขาต้องไปขายของ
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องครับ
แล้วห่วงอะไรครับ
อยากได้รถพ่วงข้างให้ลูก
อยากได้รถพ่วงอ๋อไอ้คันตะกี้นี่มันไม่นั่นแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นห่วงลูกสาวแล้วรถพ่วงปัจจุบันนี้ไงคุณแม่ขับไปเองเหรอ
ค่ะ
อ๋อขับไปเองมันก็เก่ามากแล้วใช่ไหม ถ้าใหม่ๆมันก็ให้มันสุดๆไปเลยใช่ไหมเอาอย่างนั้นเลยคุณแม่ไม่มีปัญหา จัดรถพ่วงมาใส่ใหม่ๆรถพ่วงมาใส่หลังคาด้วยเอาไปเลยจัดไปเลย อ้าวค่อยๆจอด
แจ๋ว
เออ
อ้าวนะ
แจ๋วเลย
เดี๋ยวคุณแม่ไปวางแผนนะมาลานช่วยกันคุณตาคุณยายนะคุณก๊อฟด้วยไปใกล้ๆกันเลยไปคุณก๊อฟไปดูนะแล้วเดี๋ยวจะดีไซน์ใส่อะไรลงไปเนาะเผื่อจะขนของเพราะฉะนั้นเราก็เลยดีไซน์มาเป็นโครงเป็นหลักเห็นแม่เหนื่อยแค่ไหน
ก็ ตั้งแต่ที่เลี้ยงดูกันมาก็ช่วยกันเหนื่อยกันมาก็เกือบทั้งครอบครัวก็อยากขอบคุณทุกคนที่คอยดูแลวันนี้ก็อยากทำให้ทุกคนแล้วก็
เนี่ย มาทางด้านนี้
วันอื่นก็วันต่อไปก็อยากทำให้ทุกคนได้อยู่ด้วยกันต่อไปครับผม
ช่วยกันบ้านนี้ช่วยกันนะมาคุณก๊อฟไปดูข้างหลังนี้หน่อยสินี่
ครับผม
เผื่อ
เพื่อขึ้น
นะ <laughs> เผื่อขึ้นใช่ไหมเผื่อจะไปเที่ยวบางวันเวลาไหนเงี้ยนะเราไปขายของวันนี้ก็ไปเลยนะแต่คุณไปคุณแม่ไปเบาๆไปเรื่อยๆนะบนนั้นรันขับก็ได้แล้วที่เหลือก็นั่งแล้วก็ไปยังไงกัน
ครับ
สบายแล้วนะคุณยาย ครบแล้วนะคุณตาครบแล้วนะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่130,000แล้วสิรถพ่วงกับมอเตอร์ไซค์นี่เท่าไหร่นะ
แบบ
ตรงเนี้ย 60,000 จอตรงนี้ 60,000 เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็รวมๆ 200,000 นะ 190,000 เพราะ จิตใจการสู้ ของครอบครัวและผู้ที่เกิดเหตุ ลูกคนเดียวด้วย แล้วก็ใช้วิธีอาจจะเกิดวิกฤตบ้าง แล้วก็พลิกกลับมานะต่อสู้ได้สำเร็จเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจคนอื่นด้วย เดี๋ยวดูว่า คุณก๊อฟจะใช้วิธีอะไรก็จะเป็นวิธีที่เป็น simmer นี่แหละนะเพราะเรานี่จะเป็นอาชีพเป็นรายได้ที่เราภูมิใจอยู่ตรงนี้เราจะทำแบบนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับเพื่อที่จะรับของรางวัลทั้งหมดนี้ไปดูว่าคุณก๊อฟจะทำยังไง
ครับผม ครับผม